ชุดวางแท่นปั๊มน้ำนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อิเซกิสามสูบยี่สิบแรงม้านะครับตัวนี้ประกอบพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมแท่นล่างนะครับพร้อมถังน้ำมันนะครับ แท่นล่างเป็นแบบแท่นสไลด์เลื่อนได้นะครับ วางปั๊มน้ำได้นะครับ วันนี้ลูกค้าภูเก็ต นะครับ เครื่องสภาพเดิมๆเลยไม่มีการรื้อการถอดอะไรทั้งนั้นนะครับนี่เครื่องเดิมๆสีเดิมๆนะครับไม่ได้ไปทำอะไร ลูกค้าไปถึงก็เติมน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าจะส่งต้องถ่ายของเหลวออกหมดเติมน้ำมันเครื่องเติมน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูครับ ชุดวางแท่นปั๊มน้ำแล้วก็ไดปั่นไฟนะครับตัวนี้ลูกค้า สั่งนะครับอันนี้เป็นเครื่อง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ แรงอิเซกิสามสูบนะครับอันนี้พร้อมใช้งานนี้เป็นหม้อน้ำใหม่นะครับ เครื่องสภาพเดิมๆเลยนะครับสวยมาก แล้วก็ถังน้ำมันขนาดสิบลิตรนะครับแท่นเป็นแท่นเจาะรูสไลด์นะครับลูกค้าปรับตั้งสายพานได้ อันนี้ให้ดูสภาพรอบๆก่อนนะครับ เครื่องสภาพสวยมาก อ่ะเดี๋ยวติดเทสฟังเสียงให้ดูครับ ชุดวางปั๊มน้ำนะครับตัวนี้เป็นแบบแท่นสไลด์เลื่อนได้นะครับ อ่าอันนี้นะครับ อันนี้ ขออนุญาตเอาออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวติดแล้วมันสั่นนะครับ นี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามสิบแรงม้า นะครับเป็นอิเซกิสามสูบ อันนี้ลูกค้าให้เดินระบบไฟครบพร้อมใช้งาน มีถังน้ำมันครบนะครับ มูเล่ข้างหลังเป็นขนาดสี่นิ้วสามร่องบีนะครับ ตัวเครื่องยนต์เราทำการปรับเช็คตั้งวาล์วนะครับเรียบร้อย เครื่องไม่มีน้ำดันนะครับควันไม่ไหลเครื่องแน่นมากนะครับ นี่สภาพเครื่องเดิมๆเลยไม่มีการเปิดฝาสูบหรือถอดอะไรทั้งนั้นนะครับ หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำญี่ปุ่นเลยตรงรุ่นเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูครับว่าแน่นขนาดไหน